หรือแม้แต่เป็นพระอะไรท่านก็ต้องมีความรู้สึกสองจิตสองใจอะไรกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม อย่างเช่นบางท่านเนี่ยปฏิบัติก็รักแต่ปริยัติก็รัก แล้วก็รู้ว่าปฏิบัติเนี่ยดีกว่าปริยัติ แล้วก็ตั้งใจอยากจะไปปฏิบัติอยากจะไปธุดงค์ แต่ก็ยังอดห่วงปริยัติห่วงสอนห่วงบริโภค ที่เป็นกุศลกุศลนี่ไม่ได้ ใช่ไหม ไม่ใช่อย่าไปเราไม่พูดถึงใครละนี่พูดถึงทั่วๆไปนะครับ ไประบุคน
แต่ในทางทฤษฎีถ้าสมมติว่าไม่ต้องการที่จะอยู่ก็คงทำลายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แต่ว่าถ้าตัดใจได้มันก็ทำลายได้นะ
นั่นนะการตัดใจนี่แหละครับก็คือการทำลาย
ค่ะไม่ได้
ใช่ไหม การตัดใจนะคือการทำลายแล้วก็การฌานแตกมันก็คืออย่างนี้แหละ ทีนี้เรามาดูนี่กำลังจะพูดถึงชื่อของสังโยชน์8ตามในนี้บางตัว ที่ ไม่ได้แปลศัพท์ไว้ มานะนะเราก็รู้แล้วครับหมายถึงความถือตัว ในรายละเอียดก็แบ่งอาการเป็นแยะ เป็นอติมานะเนี่ยถือตัวอย่างยิ่ง กลายเป็นการยกตนข่มท่านเรียกว่าอติมานะ อธิมานะถือตัวว่าสูงกว่าเขา แล้วก็อวมานะถือตัวว่าต่ำกว่าเขา มานะเฉยๆบางครั้งถ้าไปใช้ ในคำที่จำแนกขั้นดังได้กล่าวมามานะก็หมายถึงความถือตัวอย่างธรรมดา แต่ว่าถ้าใช้อย่างกลางๆตรงนี้ก็หมายถึงมานะในทุกกรณี แต่ทีนี้มัคคะ ข้อ5มัคคะซึ่งแปลว่าการลบหลู่คุณท่าน ภาษาพระ เรียกสั้นๆว่ามัคคะสองพยางค์ แต่ภาษาไทยเราต้องแปลให้ชัดว่าลบหลู่คุณ คำว่าลบหลู่คุณนั้นหมายความแค่ไหน ในคัมภีร์ที่สองได้พูดเอาไว้ชัดมากว่าหมายถึงสองประการ ประการหนึ่งก็คือไม่ยอมรับความดีของเขา ที่เขามีอยู่ อย่างหนึ่งสองไม่ยอมรับคุณความดีของเขาที่มีต่อตัว เรียกว่า ลบหลู่คุณคือคุณดีของเขาก็จะมาดีกับตัวหรือไม่อุปการะคุณกับตัวหรือไม่ก็ตาม เราปฏิเสธด้วยอำนาจของอะไร มัคคานิองค์ธรรมคืออะไรครับ ทิฏฐิใช่ไหม หรือมานะสองตัวเนี่ย โทสะใช่ไหมโทสะ ตัวหลักเลยนะลบหลู่ดูคล้ายๆ ไม่พอใจ แต่มันก็อาศัยพวกทิฏฐิอาศัยมานะเป็นเครื่องอุดหนุนได้แต่ตัวตรงๆโทสะนะ ก็เนี่ยมีสองอย่างเพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะมัคคะ ในอุปกิเลสตัวนี้หรือสังโยชน์ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นสองประการที่ บางทีมันก็มีผลสะท้อนหรือแปลไปในรูปของมัจฉริยะมันเป็นผลสืบเนื่องกันไปมัจฉริยะที่เรียกว่าวันนะมัจฉริยะตนีสี ตนีสีไอ้คำว่าวันนะในตรงนี้ท่านก็หมายถึง หวงอะไรอะไรที่เกี่ยวกับความสวยงามประการหนึ่ง แล้วก็หวงอะไรอะไรที่เกี่ยวกับความดีคือไม่อยากจะให้คนอื่น ได้ดีหรือความดีคนอื่นได้ปรากฏสองอย่างนะ คนอื่นที่เขากำลังจะได้ดีเราไม่อยากให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งดีนั้น เช่นถ้าปฏิบัติวิปัสสนาก็ไม่อยากให้คนนี้ได้ญาณแต่เขาได้ญาณแล้วก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าได้ญาณ แต่เขารู้อยู่แล้วก็พยายามจะพูดให้เขาเข้าใจเคลื่อนไปอะไรอย่างนี้ลดราคาลงไป เป็นเรื่องของมัจฉริยะแต่ว่าจะเห็นว่าถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วกลายเป็นมัคคะเลยใช่ไหม มันลักษณะที่ มันอยู่ที่ตรงจุดตรงไหนถ้าเป็นเรื่องที่ จะต้องเปิดเผย แล้วหวงไม่อยากจะบอกอย่างนี้ก็เป็น มัจฉริยะ แต่ถ้ามันเผยๆอยู่แล้วเราไปย่ำยีลบหลู่ ตีเสมอ ตรงนี้ถ้าเข้าใจธรรมะไม่ดีก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะ ทำพระพุทธศาสนานี่ยังไงแน่ ปฏิเสธวรรณะหรือรับรองวรรณะเป็นศาสนาแห่งภราดรภาพ หรือเป็นศาสนาแห่ง ศักดินาอะไรนะนะ เคยนึกข้องใจบ้างไหมผมก็เคยนึกแต่ว่ามันก็ไม่ยากที่จะทำความเข้าใจได้เอง เพราะอะไร เพราะว่า ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน สอนให้คนพุทธบริษัททั้งหลาย ยอมรับ หลักของความเลวความประณีต ระหว่างบุคคล ใช่ไหมฮะ เรายอมรับแต่การยอมรับอย่างกุศลจิตเนี่ยครับ ถือเป็นอตัญญุตาด้วยซ้ำ เป็นปรัญญุตาเป็นปุคลัญญุตาเป็นปริสัญญุตาใช่ไหมใช่ เป็นหลักของสัตบุรุษ ที่เราจะต้องพยายามเข้าใจว่าใครเขาเป็นใคร รู้เขารู้หลัก แล้วเราต้องยอมรับออกคนนี้เขาสูงกว่าเราในแง่นี้ คนนี้เขาต่ำกว่าเราคนนี้เขาเสมอเรา เราต้องรู้นะครับแต่การรู้อย่างนี้ ถือเป็นความดีเป็นลักษณะของสัตบุรุษ เป็นลักษณะของคนดี ทีนี้ที่มันเสียก็ตรงที่ว่า มันมีไอ้ตัวมานะ เข้าไปอิงความจริงเหล่านี้บ้างหรือไปสำคัญอย่างผิดเพี้ยนบ้าง ที่เรา เคยเรียนกันมาเรื่องมานะตั้ง9อย่าง หรือบางแห่งมากกว่านั้นก็มี อันนี้เป็นมานะคล้ายๆว่าเริ่มต้นเนี่ย เรา มี ปัญญา รู้ ว่า พระพุทธเจ้าสูงกว่าเรา เราต่ำกว่าพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นเรื่องของ ปัญญา เป็นความรู้ในหลักของ สัพพุริสธรรมนะฮะ ทีนี้เมื่อความเข้าใจอย่างนี้มาแล้วก็เกิดมีมานะเข้ามาอิงแอบความรู้สึกความเข้าใจที่ถูกต้องตรงนี้ มันก็กลายเป็นความผิดใช่ไหมฮะ มันเป็นความผิดตรงนั้น มันคนละช่วงคนละตอนกัน หรือมิจฉาทิฏฐิเกิดความเข้าใจผิด ว่า พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่จริงเป็นชนในวรรณะ หรือจำพวกคฤหบดีเป็นพวกสมณะโลนเป็นคนเลวคนทราม อย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ใช่ไหมฮะ แล้วก็มาเกิดมานะกับมิจฉาทิฏฐิอันเป็นพื้นฐาน มันก็กลายเป็นว่าตัวเองต่ำกว่าเขาสำคัญกับสูงกว่าเขา ฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องเรียกว่า ท่านพูด เป็นสายเป็นแง่ มีถูกมีผิด การนี้อุปายาส อุปายาสนั้นก็มีความหมาย องค์ธรรมนั้นก็คือโทสะ เป็นถือเป็นโทสะที่ เป็นไงโดยเทียบขั้นในปฏิจจามี ชาติชรามรณะ โสกะ อุปายาสนี่สุดท้าย ที่เราแปลว่าความเหือดแห้งใจ แต่โดยความประสงค์ท่านเนี่ยท่านต้องการจะบอกว่าตัวนี้เป็นโทสะ หรือเป็นความทุกข์ทางใจที่ หนักที่สุดใช่ไหม ที่ว่าเหือดแห้งใจเนี่ย
เกิดจากความคับแค้นใจ
คับแค้นใจหรือเหือดแห้งใจนี่นะ หนักที่สุดที่เปรียบเทียบเหมือนกับ
เจตสิกที่เกิดจากการคับแค้น
นั่นแหละ
เกิดจากการ
เหมือนที่เปรียบเทียบเหมือนกับหม้อน้ำมันนะหม้อน้ำมันที่เคี่ยวจนกระทั่ง มันแห้ง จนกระทั่งว่าถ้าเลยขั้นนี้ไปแล้วก็มันไหม้หม้อเนี่ยไหม้กระทะเนี่ย แต่เราฟังแปลดูแล้วเหมือนกับแหมแห้งก็หมายความว่า หมดทุกข์แห้งไปจากความรู้สึก นี่เขาต้องการจะบอกในแง่ทุกข์นะครับ ทุกข์จากโทสะเนี่ย เป็นความทุกข์ทางใจทุกขเวทนาทางใจ ที่แรงที่สุดคือตัวนี้ แต่ไม่ได้หมายว่าเป็นโทสะที่บาปหนักที่สุดนี่คนละแง่นะ บาปหนักที่สุดนั้นได้แก่โทสะเจตสิกที่เกิดอยู่ใน อะไรครับที่บาปที่สุด เอาตัวเดียวออกมาที่ครับอะไรเอาตัวเดียว สังฆเภทโทสะใช่ไหม เนี่ยอันนั้นถือว่าบาปหนักที่สุดแต่ว่าคนทำสังฆเภทนี่ทุกข์ที่สุดไหม ตอนทำไม่เคยทุกข์นะ แต่ว่าทำเสร็จแล้ววิบากมันส่งผลให้ทุกข์ที่สุด อย่างพระเทวทัตเป็นต้น นี่พูดถึงเรื่องสังฆเภทในเมื่อวานนี้มันมีปัญหาน่าสนใจคนเขาเขียนมาถามเดี๋ยวผมลองอ่านให้ฟังเป็นการบ้านแต่บังเอิญนะมีอยู่ใน เรื่องที่เราจะพูดกันอยู่พอดีอ่ะไม่ได้เอามาทั้งหมด เขาบอกว่าสังฆเภทนี่เยียวยาไม่ได้ แต่มีข้อความในพุทธพจน์นะ เขาบอกเขาอ่านนะคนนี้เขานั่งอ่านพระไตรปิฎก อ่านจะเข้าเที่ยวที่3แล้ว เขาบอกว่าอายุ74นะ เพิ่งอ่านเมื่ออายุ60กว่า จะครบ3รอบแล้ว อ่านอยู่พระไตรปิฎกนี่เขาบอกเขาเจอข้อความตัวนี้เขาก็เรียนอภิธรรมอภิธรรมมานาน ก็บอกว่าเอ๊ะได้ยินแต่ว่าทำสังฆเภทเนี่ยบาปหนักที่สุด แล้วก็ ถ้าลงนรกก็แปลว่าโลกไม่แตกไม่มีวันขึ้นจากนรกใครฉุดขึ้นไม่ได้ นอกจากว่าเรียกว่า นรกมันแตกเองถึงจะมีสิทธิ์ขึ้น แล้วก็เยียวยาได้ไหมครับ ช่วยได้ไหมอย่างคนไปทำสังฆเภทนี่ช่วยได้ไหมช่วยบรรลุโปรดให้บรรลุมรรคบรรลุผล ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมอนันตริยกรรมต้องลงนรกแน่แต่ในพุทธพจน์ตรงนั้นนะครับที่ผมนึกว่าผมหยิบมาเนี่ยบอกว่า มีสองประเภท ประเภทหนึ่งต้องลงนรกดำรงอยู่ในนรกอเวจี ตลอดกาลแน่นอน ตลอดกาลหมายถึงเต็มอายุโลกเท่าที่เหลืออยู่ แล้วก็อีกประเภทหนึ่ง ทำสังฆเภทเหมือนกัน แต่ว่าเยียวยาได้ ช่วยได้ ไม่ต้องไปลงนรกตลอดกาล เนี่ยมีอยู่ในกถาวัตถุ เราจะพูดกันในหมวดเร็วๆเนี่ยแล้วก็มีในวินัยปิฎกหมวด จุลวรรคนะอะไรวินัยปิฎกเล่ม7หมวดสังฆเภทคันธกะ ทรงตรัสไว้ที่นั่นด้วย ลองไปเปิดดูล่วงหน้าก่อนก็ได้นี่ก็ทิ้งให้เป็นการบ้านสำหรับผู้ที่เรียนเรื่องอนันตริยกรรมเรื่องกฎกรรมมาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้นๆแต่ว่าแม้มันบาปหนักที่สุดแล้วจะไปกลับตัวได้ยังไง ไปเยียวยาได้ยังไง ก็ตกลงอุปายาสหมายถึงเอาความทุกข์ทางใจมากล่าวให้ฟัง หรือโทสะ ที่มีอาการเป็นทุกข์ ต่างกับโทสะที่เป็นอาการ ชั่วร้าย แล้วก็8คือกิเลส กิเลสนี่ก็เป็นคำ แทน กิเลสทั้งหลาย ที่เหลือทั้งหมด กิเลสซึ่งบางทีก็อุปกิเลส16บางทีก็กิเลส10บางทีท่านก็เรียกกิเลสกับอกุศลธรรมหมวดอื่นๆบางทีก็เรียกเป็นคำแทนอกุศลธรรม คำว่ากิเลสนี่นะครับ เมื่อเอ่ยถึงกิเลสบางทีหมายถึงอกุศลบางพวก16บ้าง10บ้างบางแห่งก็หมายถึงอกุศลธรรมทั้งปวงเรียกกิเลส ตรงนี้ก็อกุศลธรรมที่เหลือนอกจากนั้น นี่ทั้งหมดนี้เราถามพระวาทีก็บอกว่าพระอรหันต์ยังไม่มีไม่ใช่ยังมีไม่มีเลยทั้งอย่างเดียว ตรงนี้ก่อนที่จะ เข้าถึงปัญหาที่สี่ เราก็ลองมาเปรียบเทียบกับสังโยชน์10ที่เราคุ้นเคยอยู่โดยทั่วไป ว่าสังโยชน์10ที่เราคุ้นเคยโดยทั่วไปนั้นก็มีอยู่สองในนะครับเป็นสุตันตนัยหนึ่งเป็นอภิธรรมนัยหนึ่งก็จะขอเอ่ยถึงเฉพาะสุตันตนัย สุตันตนัยนั้นก็มีตามลำดับดังนี้นะครับหนึ่ง สุตันตนัยนะ นั่นอภิธรรมไม่ใช่เหรอ สุตันตนัยนั้นคือ ไม่ใช่อีกตัวนึงที่พระโสดาบันละเป็นตัวแรก ไม่ใช่ สักกายทิฏฐิ ที่สองคือวิจิกิจฉา ที่สามคือศีลปตปรามาสนี่ที่โสดาบันละได้ตามลำดับ แล้วก็สองตัวถัดมาคือ กามราคะกับ ปฏิฆะก่อน ปฏิฆะก่อนที่ ถ้าเป็นอย่างหยาบพระสกิทาคาละได้ ถ้าเป็นอย่างละเอียดพระอนาคาละได้เดี๋ยวเราจะพูดกันว่าอย่างหยาบอย่างละเอียดยังไง ทีนี้ที่เหลืออีกห้าที่ว่ามาห้านี้แล้วเป็น สังโยชน์เบื้องสูงและต่ำ เบื้องต่ำที่มรรค ต่ำเบื้องต้นละได้ก่อนคือมรรคสามเบื้องต้นละได้ที่เหลืออีกห้าก็คือ รูปราคะ อรูปราคะ แล้วก็ตามลำดับนะมานะ อุทธัจจะ แล้วก็อวิชชาเอาตัวนี้ทีนะครับ ตัวที่หกคือ รูปราคะ ที่เจ็ดอรูปราคะที่แปดมานะ ที่เก้าอุทธัจจะ ที่10อวิชชา นี่มันมี10อย่างนี้ซึ่งทั้ง10นี้ที่จริงเอามาปรับเข้ากันก็ไปด้วยกันได้ บางตัวก็มีชื่อชัดเจนอย่างเช่นราคะเนี่ยก็มาสงเคราะห์เข้า ราคะอย่างตาม8อย่างนะฮะเป็นกามราคะรูปราคะ อรูปราคะ ทีนี้บางตัวที่ไม่มีชื่ออย่างเช่นวิจิกิจฉา ตามในหมวด8นะครับก็ใส่ลงไปในหมวดของกิเลส ก็ปรับเข้ากันได้ เพราะฉะนั้น ชื่อของอกุศลธรรมที่เป็นชื่อ เช่นว่านิวรณ์เช่นว่าสังโยชน์เช่นว่ากิเลสนี่นะครับ พระพุทธเจ้าท่านจะใช้เป็นสองลักษณะอย่างนี้นะครับ แม้ชื่ออื่นๆอีกก็ตาม บางทีท่านใช้ระบุสังขยาออกมาเลย ว่าเท่านี้เช่นว่าสกิเลส10นิวรณ์5แต่ว่าบางแห่งเนี่ยท่านใช้ เป็นไวยพจน์กลัวกับคำอื่น เช่นว่าอวิชชา เป็นเครื่องกางกั้นแปลว่าอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นคืออวิชชานิวรณ์นี่ ท่านเรียกตัวเดียวหรือบางทีก็เรียกกิเลสตัวอื่นว่าเป็นเครื่องกางกั้นแบบใช้ ไม่ระบุสังขยาไม่ระบุหมวด นั้นเราก็บางทีจะไปกำหนด ตายตัวไม่ได้ทีเดียวครับว่าไอ้ชื่อของอกุศลธรรมอย่างนี้แล้วจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ถ้าเราค้นทั่วๆแล้วก็จะเห็นที่ใช้เป็นลักษณะต่างๆกัน เราเลยมาดู คำถามข้อที่สี่ คำถามข้อที่สี่เราก็ถาม เนื่องมาจากคำถามที่สามนั่นแหละครับ เป็นการถามย้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่าพระอรหันต์ หมด ราคะโทสะโมหะมานะมัคคะปลาสะอุปายาส กิเลสแล้วหรือ ปรวาทีก็ตอบว่าใช่ก็ถูกอีกครับ ใช่ไหมคือเราถามอย่างนี้แล้วแม้ไม่น่าจะไม่มีปัญหานะ ว่าเอ๊ะแล้วท่านจะมาพูดได้ไงว่าพระอรหันต์เป็นอรหันต์ได้โดยที่ไม่ต้องละสังโยชน์หมด สังโยชน์บางอย่างเหลือก็ยังเป็นอรหันต์ได้ เมื่อปรวาทีตอบอย่างนี้เราก็เลยสรุปบอกว่าก็ต้องไม่กล่าวว่าการที่พระโยคี ยังไม่ละสังโยชน์บางอย่างแล้ว บรรลุอรหัตผลมีอยู่ คือเราก็สรุปว่าไม่ควรจะพูดอย่างนั้นเพราะผมได้ถามท่านมา โดยสังโยชน์แต่ละตัวแต่ละตัว แต่ละแง่แต่ละแง่เนี่ย ท่านก็รับรองต้องหลักว่า พระอรหันต์ไม่ได้ละ สังโยชน์ตัวใดยกเว้นเอาไว้เลยสักอย่างเดียว เมื่อเราสรุปไปแล้วปละวาทีเขาก็จะแถลง เหตุผลที่เขาได้กล่าวว่าการที่พระโยคี คำว่าพระโยคีตรงนี้นะครับที่จริงถ้าจะระบุองค์ธรรมไปสักหน่อยก็จะดีนะครับว่าโยคีนะหมายถึงผู้ที่ ประกอบความเพียรอยู่ในขณะแห่ง อรหัตตมรรคจิต ระบุเป็นแบบระบิธรรมหน่อยนะ โยคีเนี่ยครับเป็นคำกล่าวในเชิงบุคคล ถ้ากล่าวเป็นเชิงธรรมก็หมายถึง มรรคจิตอรหัตตมรรคจิต กล่าวเป็นเชิงบุคคลก็มาเชิงบุคคลถ้าไปปรากฏที่อื่นก็เรียกว่าเลื่อนลอยไม่รู้ว่าหมายความแค่ไหน อาจจะมีความหมายต่ำกว่านี้คือเรียกว่าเป็นโยคาวจรยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ถ้ามีผลเป็น ผลลัพธ์อยู่เบื้องหลัง ตรงนี้โยคีคือผู้ประกอบความเพียรนนั้น หมายถึงผู้ที่กำลังยังมรรคให้เกิดอยู่ ทีนี้มรรคเมื่อเกิดแล้วจะต้องทำหน้าที่ละสังโยชน์ อรหัตมรรคเนี่ยละสังโยชน์ที่เหลือทั้งหมดมีเหลือเท่าไหร่อรหัตมรรคละหมด กล่าวโดยบุคคลก็คือบุคคลที่เรียกว่าอรหัตมรรคบุคคลนั้น เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ละสังโยชน์ที่เหลือ5อย่างหมด แล้วจึงบรรลุ เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์เนี่ยเราเรียกโดยบุคคลก็เรียกว่าอรหันต์ ถ้าเรียกโดย สภาวธรรมก็เรียกว่าอรหัตผลใช่ไหม เรียกว่าอรหัตผลจิต อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นของยากสำหรับท่านที่คุ้นเคยกับหลักพระอภิธรรมแต่ว่าท่านที่ยังใหม่อยู่ก็ต้อง ยอมไม่รู้เรื่องบ้าง เรามาดูเหตุผลของฝ่ายพระวาที เขาก็ถามทวงเรา ว่า ไอ้ที่เราปฏิเสธเข้าไปในตอนสรุปจบเนี่ยครับบอกว่าไม่พึงกล่าว ว่าการที่พระโยคี ยังไม่ละสังโยชน์บางอย่างแล้ว บรรลุอรหัตผลมีอยู่ หรือ ก็คือง่ายๆก็คือว่าที่ผมพูดความเห็นนั้นออกมาเนี่ยว่าเป็นพระอรหันต์ได้โดยที่ไม่ต้องละสังโยชน์หมด ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นหรือ เราก็บอกว่าใช่ท่านไม่ควรจะพูดอย่างนั้น เมื่อเราปฏิเสธ ไอเหตุผลก็ได้ ว่ามาแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ยอมรับ ปรวาทีเขาก็ยกเหตุผลของเขาขึ้นมา เพื่อสนับสนุนวาทะ ในเบื้องต้นนั้น โดยการถามเรานะเหตุผลยกขึ้นมาก็เป็นเชิงถามเราด้วยในตัว ว่าพระอรหันต์รู้พุทธวิสัยทั้งปวงหรือ ตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจคำว่าพุทธวิสัยกันก่อน บาลีจริงๆนะเขาก็ใช้ศัพท์ตามแปลนี่แหละครับ สัพพังวิพุทธวิสยัง แปลว่าพุทธวิสัยทั้งปวง คำว่า พุทธตรงนี้หมายถึงพระพุทธเจ้า ไม่ได้หมายถึงอนุพุทธะไม่ได้หมายถึงสุตตาพุทธะ แต่หมายถึงพระพุทธเจ้า และวิสัยนั้น ตามศัพท์แปลว่า ขอบเขตใช่ไหม วิสัยแปลว่าขอบเขต ก็มีความหมายก็ไม่หนีกับที่เราเอามาใช้ในภาษาไทยเท่าไหร่ เช่นว่าวิสยารูปคือรูปมันเป็นขอบเขตของใคร ของประสาท ตาหูจมูกลิ้นกายเรียกวิสยรูป เพราะรูปนั้นเป็นขอบเขต ทีนี้ขอบเขตของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวิสัยถามว่าขอบเขตในเรื่องอะไร ความจริงนะเอามาจารณัยเนี่ยก็เยอะแหละแต่ตรงนี้เนี่ยท่านไม่ต้องการให้พูดในเรื่องประเด็นย่อยๆหมายถึงขอบเขตทาง ญาณ โดยในที่อื่นนะใช้ เป็น ในหมวดของคำว่าพุทธเขต บ้างใช้คำว่าพุทธเขตบ้างนะหรือพุทธเกษตรอย่าง สำนวนสันสกฤต พุทธเกษตร พุทธเกษตรเนี่ยไม่ได้แปลว่า แดน ที่จริงนั่นเขาก็ใช้แบบแดนแล้วมีความหมายว่าดินแดนที่เป็นที่อยู่ หรือคล้ายๆว่าเป็นบ้านเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าปกครองอยู่ ในลัทธิของมหายาน เรียกพุทธเกษตรภาษาบาลีเราใช้คำพุทธเขต คือเขตแดนของพระเจ้าและอธิบายไปอย่างหนึ่ง ตรงนี้นะครับก็พูดทวนกันอีกทีก็อาจจะรู้ๆกันอยู่บ้างแล้วล่ะคำว่าพุทธเขตแต่ที่กล่าวไว้ก็มีอยู่3 1ชาติเขต ชาติเขตหมายถึงเขต แห่งการ ประสูติของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้านั้นเมื่อทรง ก้าวลงสู่ค่ะ เมื่อทรง ประสูติการออกมาจากพระครรภ์มารดา ตำราก็บอกอย่างชนิดที่เราก็ยังไม่ก็อยากจะเชื่อกันเดี๋ยวนี้ ว่าเกิด อะไรขึ้นครับ แผ่นดินไหว หวั่นไหวเกิดความหวั่นไหว ไปตลอด กี่โลกธาตุ หมื่นโลกธาตุ นี่เรียกว่า คือคนมีบุญมากเนี่ยเวลามาเกิดนี่ก็มักจะเรียกว่า คือฮากันไปไกล ใช่ไหมครับอย่างถ้าใครทัน อย่างอยู่ในเมืองไทยเนี่ย ตอนที่ ฝ่ายชายฝ่ายหญิงท่าน เกิดหรือประสูติการ ก็มีปืนมีอะไรต่ออะไรดังกันออกไปนะ รายงานข่าวก็ไปทางสื่อสารมวลชนเป็นระยะระยะ ทีนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไปเองด้วยอำนาจของบุญญาธิการ เกิดเราจะพูดกันแบบพอจะ ไม่ให้มันหักหานความไม่อยากจะเชื่อเรามากนักก็บอกว่า ทั้งมนุษย์และเทวดาเกิดการฮือฮาโกลาหล ตั้งแต่ สวนลุมพินีปักหลักเขตกลางตรงนั้นขยายไปในทิศ รอบด้าน กว้างไกลออกไปหมื่นโลกธาตุ เนี่ยเรียกว่าดังข้ามโลก
คือฮาเฉพาะเทวดาสัมมาทิฏฐิใช่ไหม
ก็รู้สึกว่ามิจฉาทิฏฐิก็คือหาด้วยเหมือนกัน คือหาด้วย
แต่ตอนสาธุการนะ
นะ
อาจารย์แต่ตอนสาธุ
คงจะไม่สาธุการของท่านมิจฉาทิฏฐินะ ก็บอกว่า บอกแย่แล้วบอกเราเนี่ยตอนนั้นเราเป็นมนุษย์เราสอนลัทธินี้ไว้ตอนนี้เราตายมาอุตส่าห์ฝากฝังลูกศิษย์ ให้สืบต่อสำนักเผยแพร่กันต่อไปนี่มีพระพุทธเจ้ามาเกิดเราเสร็จแล้ว โดนกลืนแล้วอะไรทำนองนั้น แต่ยังไงก็ตามมันก็มีความหมายว่าข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปแม้เขาไม่ชอบเขาก็พูด เขาก็บอกกัน ว่ามีบุคคลสำคัญมาเกิด อันนี้ก็เราก็พูดถึงเรื่องแต่ว่าอย่ามานึกว่าผมอย่ามายกย่องหรือจะมาอะไรนะมันจะจริงไม่จริงผมก็เกิดไม่ทัน ที่ มีผู้เล่าก็เป็น ราชนิกูลเหมือนกันนั่นก็เล่า รู้สึกเหมือนในหนังสือหาก็มีเขียน ว่าตอนที่หม่อมคึกฤทธิ์ท่านมาเกิดนะท่านเกิดในเรือ ตอนมาเกิดเนี่ยแหมฟ้าฝนมันหึมหำหึมหำ แล้วก็ ผมก็จำไม่ได้ว่ามีผู้ใหญ่ที่เขารู้ได้ยังไงเวลานี้คนมีบุญมาเกิดเขาพูดว่างั้นนะ นี่มีราชนิกูลท่านหนึ่ง ท่านเป็นคนบอกอย่างนี้ ผม จำรายละเอียดอะไรต่างๆไม่ได้ ในการบอกกล่าวเล่าขานเนี่ยนะแต่ว่าเขาพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับจะบอกว่าคนมีบุญมาเกิดแล้วก็กลับไปที่เรือปรากฏว่าเจอเด็กคนหนึ่งหูกลางเด่งอย่างเกิดคือหม่อมคึกฤทธิ์ว่างั้นนะ ก็เล่ากันเล่นๆนะฮะใครจะนึกว่าไม่จริงยังไงก็ไม่สำคัญหรอกตรงนี้ ก็ขนาดไปอ่านประวัติอย่าง ไอ้ที่มันจริงๆก็คืออย่าง ทางเหนือ จังหวัดลำพูนนะฮะ มีพระเถระองค์หนึ่ง ที่มีชื่อเสียงมากสมัยนั้น สมัยตั้งแต่พระมหาสมณเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ครูบาศรีวิชัย จึงชื่ออะไรรู้ไหมชื่อสะเทือนหรือชื่ออะไรนี่แหละทำนองเนี้ย พ่อแม่เขาเลยตั้งชื่อไว้งั้นเลยเพราะว่าตอนคลอดเนี่ยครับ ตอนคลอดเนี่ยโอ้โหฟ้าฝน เกิดร้องเปรี้ยงปร้างขึ้นมาอย่างผิดปกติ เป็นอาการของเหมือนกับว่าคนมีบุญมาเกิด ผู้ใหญ่เดี๋ยวนั้นเขาก็รู้กันคือไม่ใช่ว่ากำลังตกอยู่แล้วก็เลยคลอดอุแวออกมา มันก็ เป็นเรื่องบังเอิญทำนองนั้น
ฟุกมั่ง
<laughs>
ยังมีคนฟุกมั่งอ่ะไม่เกิดอะไร
ไอ้ที่อย่างนั้นมีผมรู้จักคนหนึ่งนะ เขาชื่อคุณสะเทือน นามสกุลตุลวันอยู่อุดร นี่เขาบอกว่าเขาบอกว่าอาจารย์รู้ไหมทำไมผมชื่อสะเทือนผมบอกไม่รู้สิ เขาบอกเพราะว่าตอนผมเกิดเนี่ยฝนมันตกมันร้องใหญ่เลย ผมก็นึกมันร้องมาแล้วหรือว่าพอคุณคลอดปั๊บก็ร้องเลยเขาบอกมันตกอยู่แล้ว ตกอยู่แล้ว ก็ไม่อัศจรรย์ไป ทีนี้อันนี้ก็ พูด อธิบายผสมผสานไปกับลักษณะการประสูติของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าชาติเกษตร อันนี้อีกเขตหนึ่ง เรียกว่าอาณาเกษตร อาณาเกษตรอาณานะหมายถึง เขตแดนที่ เกิดขึ้นโดยอานุภาพแห่งพระธรรมของพระองค์ โดยมากเราก็เน้นเป็นเรื่องของพระปริตรหรือพระสูตรสำคัญสำคัญอย่างเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราก็จะพบว่าเมื่อ พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระสูตรนี้จบ เนื้อความในพระสูตรท้ายสูตรนั้นบอกเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเองก็จริงแต่ว่า เป็นเหตุการณ์ที่พระที่ทำสังคายนาหรือสาวกสมัยนั้น รู้กันดีเพราะนั้นเวลาบันทึกเนี่ยเขาก็รักษาเหตุการณ์สำคัญนี้ไว้ ว่าเมื่อ พระเจ้าทรงแสดง พระสูตรสำคัญสำคัญจบแล้ว ได้เกิดการ สั่นสะเทือนหวั่นไหวไปตลอดแสน ดูเหมือนจะแสนโกฏโลกธาตุนะแสนโกฏโลกธาตุเรียกว่าอานุภาพของธรรมเนี่ยไปไกลมาก ไกลกว่าเรียกว่าอานุภาพของตัวบุคคล เรียกว่าอาณาเกษตร อย่างที่สาม เรียกว่า วิสัยเกษตร วิสัยเกษตร ซึ่งคำว่าวิสัยตัวนี้หมายถึงญาณนะ เราจะเรียกว่าญาณเกษตรก็ได้แต่ท่านใช้คำวิสัยเกษตรหมายถึง วิสัยแห่งพุทธญาณ ย่อมท่องออกไปอย่าง ไม่มีพรมแดน ไม่อาจจะกำหนดได้ว่าเท่านั้นโลกธาตุเท่านี้โลกธาตุเท่านั้นจักรวาลเท่านี้จักรวาลหมายถึง วิสัยแห่งพุทธญาณย่อมท่องออกไปอย่าง ไม่มีพรมแดน ไม่อาจจะกำหนดได้ว่าเท่านั้นโลกธาตุเท่านี้โลกธาตุเท่านั้นจักรวาลเท่านี้จักรวาล ก็คือว่าจะทรงอย่างรู้อะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ทรงรู้ได้ และญาณที่รู้ได้อย่างนี้ ก็คือญาณอะไรเท่านั้นนะครับ สัพพัญญุตญาณหรืออนาวนาญาณ ที่รู้ได้อย่างนี้ จึงเพราะฉะนั้นพุทธญาณเนี่ยครับในหมวดแห่ง อนันตธรรมสี่ ที่พูดถึงเรื่องความไม่มีที่สิ้นสุดของหมู่สัตว์ความไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล ความไม่มีที่สิ้นสุดของอากาศ ความไม่มีที่สิ้นสุดของ พุทธญาณ พุทธญาณังอนันตัง นี่ก็คือ วิสัยเกษตร เรียกในหมวดของอนันตธรรมว่า พุทธญาณังอนันตัง แล้วก็ในหมวดของอจินเตยธรรม คือธรรมที่ไม่ควรคิด คำว่าไม่ควรคิดนั่นแปลว่าเราจะหาบทสรุปให้ได้โดยวิธีการคิด